สวัสดีกัลยาณมิตรของช่อง O Oracle Tarot ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะ คิดยังไงก็ไม่รู้อยากทำหัวข้อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เพราะปกติช่องโอเนี่ย จะไม่ค่อยลงคลิปเรื่องนี้สักเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็เปิดดูละ เช็คพลังงานดูละ เหมือนมีใครบางคนอยากรู้ก็ อยากจะทำให้ทั้งส่วนน้อยแล้วก็ส่วนมากดูด้วย เผื่อใครมาเจอคลิปนี้เป็น timeless ในทาง ในความบังเอิญนะคะ ก็จะได้รับรู้เรื่องราวไปในพร้อมๆกันด้วยนะคะ คลิป pick a card นี้นะคะ มีชื่อ ว่า คนที่คุณนึกถึงอะค่ะ คนที่คุณถามถึง นึกถึงเขาคนนั้นนะคะ มีความชัดเจนให้กับคุณบ้างไหม คิดยังไง กับคุณนะคะ แล้ว มันเป็นคลิป pick a card สั้นๆ โอก็จะมาตอบให้สั้นๆว่าตอนเนี้ยเขาคิด จะ ไม่ใช่ตอนนี้สิ ในสัก 1-3 เดือนเนี่ย เขาคิดที่จะชัดเจนหรือมีแนวโน้มที่จะจริงจังกับคุณบ้างไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นึกถึงหน้าเขาไว้นะคะ ทุกคนทุกท่านค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติไพ่ขึ้นมาแบบไหน อาจจะเป็นไม่ใช่เรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน กัลยาณมิตรรอบตัวอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวโอก็จะอ่านให้เป็นไปตามนั้นเลยนะคะ ก็เรามาดูกันเลือกกองไพ่ได้แล้วไปเจอกันในคำตอบแต่ละกองไพ่กันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่1นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ในอีก 1-3 เดือนเนี่ย คนที่คุณนึกถึงคิดถึงค่ะ เขาจะมีความชัดเจน หรือเขาจะมีความคิดที่ จะยังไงกับคุณบ้างนะคะ ในอีก 1-3 เดือนข้างหน้านะคะ แนวโน้มความชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์หรือความคิดของเขาค่ะ ใน 1-3 เดือนนี้นะคะ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องมีปุ่ม Super Thanks กับปุ่มขอบคุณใต้คลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกัลยาณมิตรกันนะ ชาวกองนี้อาจจะเป็นชาวราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ ชาวราศี เมษสิงห์ธนูค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณน่าจะรอคอยคนเก่าๆ กัลยาณมิตรเก่าๆ คนที่เคยคบ คนที่เคยอาจจะเคยคุยก็ได้ก็เป็นได้นะคะ หรืออาจจะไม่ใช่เคยคบก็ได้ แต่มีการติดต่อกลับมา แล้วก็มีการรอคอย แล้วก็มีการเยียวยาจิตใจอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนะคะ มันมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่นะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ใน 1-3 เดือนนี้ถามว่าเขาจะจริงจังชัดเจนกับคุณไหม เอาจริงๆนะ ใน 1-3 เดือนเนี้ย พลังงานไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยค่ะ โอรู้สึกว่าเขาจะค่อนข้างมี ความพยายามในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ แต่ถามว่าเขาจะจริงจังเลยไหมเนี่ย โอมองว่า เขา หรือคุณยังดูๆกันอยู่เลย โอรู้สึกได้ถึงว่า มันมี2พลังงาน พลังงานแรกเนี่ย มีใครบางคนแอบส่องแอบมองคุณและพยายามในความสัมพันธ์นี้เยอะมาก แต่คุณค่อนข้างที่จะแบบ ดูมีครบอะค่ะ ดูแบบ ดูสวย ดูหล่อ ดูมีกิน ดูแบบ ฐานะค่อนข้างดีอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างที่จะใช้ของแบบหรูหราอะไรแบบเนี้ย ถามว่าเขาจะจริงจังไหมเนี่ย โอมองว่ามันจะอยู่ในสัดส่วนที่เขาใช้ความคิดเยอะมาก แต่เขาก็จะลงมือทำแบบอย่างสม่ำเสมอ แต่ว่ายังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปในขั้นที่แบบว่า ตกลงปลงใจคบกันหรือสานสัมพันธ์อะไรกันไปมากกว่านี้อะนะคะ แต่ ถ้าใครที่แบบ มาถามถึงคนที่แบบ คุณ มีคนแอบส่องแอบมองคุณเนี่ย มันเหมือนกับ คุณอาจจะมีแฟนแล้ว หรือเขาอาจจะมีแฟนแล้ว มันทำให้การลงมือทำ take action อะไรบางอย่าง มันทำให้ชัดเจนไปมากกว่านี้ไม่ได้ มันก็อาจจะแค่สื่อสารติดต่อกัน หรือพูดคุยกันไปแบบ อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ แล้วก็แอบมองแอบส่องกัน อารมณ์เหมือนยังไม่ถึงเวลาค่ะ กองเนี้ย ดูน่าจะยังไม่ได้ชัดเจนมากไปกว่านี้ ไม่คุณก็เขาเนี่ยมี choice มีตัวเลือกเข้ามาในสัดส่วน เยอะมากๆ หรือใช้ความคิดไม่ได้มีใครแต่ใช้ความคิด ในเรื่องของการที่จะไปต่อค่อนข้างที่จะเยอะมาก เพราะฉะนั้นใน 1-3 เดือนเนี่ย คุณอาจจะยังเลือกที่จะโสด หรือเขาอาจจะยังเลือกที่จะยังไม่เปิดเผย แต่ก็คือคุยกันไปเรื่อยๆ แอบส่องแอบมองไปกันเรื่อยๆ ชาวกองที่1 น้อมรับคำทำนาย 1717 พิมพ์ได้เลยนะคะ การหาประสบการณ์ โอมองว่า จริงๆ ลูกดวงโอเนี่ยแหละ ที่รู้สึกว่า อยาก ที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปก่อน ถึงเขาเข้ามาพยายามขนาดไหน ส่องคุณมากแค่ไหน คุณก็ดูโฟกัสในเรื่องการงาน แล้วก็ โฟกัสในเรื่องของการทำงาน ทำเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ในใจแอบลึกๆ แอบสงสาร ไม่ใช่ลูกดวงนะ ไม่ใช่สงสารลูกดวง แอบสงสารบุคคลที่ลูกดวงถามถึงนะคะ แต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกคนสามารถมีสิทธิ์เลือกสิ่งที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่free will ของแต่ละบุคคลนะคะ จบกันไปแล้วชาวกองที่1 เดี๋ยวเรามาดูชาวกองที่2กันนะ ไปต่อกับชาวกองที่2เลยค่ะ เขาคนนั้นที่คุณนึกถึง จะมีโอกาสชัดเจน หรือสานความสัมพันธ์ ใน 1-3 เดือนหลังจากนี้บ้างไหมนะคะ ชาวกองที่2 ขอให้ไพ่โปรดบอกตามความเป็นจริงค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกัลยาณมิตรกันนะคะ ใครอยากจะสนับสนุนช่องก็ใต้คลิปมีปุ่มขอบคุณกับปุ่ม Super Thanks อยู่นะคะ ก็กดตามขั้นตอนได้เลยขอบคุณทุกๆคนมากเลยค่ะ ชาวกองนี้ บอกมาเดี๋ยวนี้เขาชัดเจนกับคุณแล้วใช่ไหม เขาพยายามติดต่อคุณมากๆ เขาพยายามที่จะรักษาคุณอยู่ในความรักความสัมพันธ์ ครั้งนี้มากๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะเคยทำให้เขาเจ็บปวดใจอะไรมา เขาชัดเจนให้คุณแล้วนะคะ ชาวกองนี้อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์ธนูกุมตุลเมถุนนะคะ 1-3 เดือนนี้เนี่ย ว้ายตายแล้ว เขาชัดเจนแล้วว่าเขาจะสู่ขอคุณ เขาจะอยากได้คุณเป็นคู่ชีวิต เขาอยากได้คุณไปสานสัมพันธ์ ก่อร่างสร้างตัว เป็นความรักความสัมพันธ์ที่อยากจะเปิดเผย ดีใจด้วยนะคะทุกคน ถ้าใครไม่ได้คิดอยากมีแฟน คนที่คุณมาถามถึงเนี่ย มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีก1 step ใน 1-3 เดือนนี้ เช่น เปิดเผย 2 ประกาศว่าจะคบเป็นแฟน 3 ก็คือในเรื่องของการที่พาไปเจอเพื่อน เจอสังคม เจอผู้หลักผู้ใหญ่ มีการแต่งงานมั่นหมาย พาไปออกตัวกับงานแต่งงานกับงานเลี้ยงต่างๆ โอ้ตายแล้ว 4040 พิมพ์รับพลังงานไปนะคะ ชาวกองที่2 ได้รับความช่วยเหลือโอมองว่า ชาวกองเนี้ยมีใครแนะนำผลักดันคุณให้รู้จักกันนะคะ แล้วก็มีใครคอยเป็นแม่สื่อแม่ชักมาด้วย ชาวกองนี้ 4040 น้อมนำรับพลังงานได้เลย ชาวกองนี้โอมมีโอกาสเป็นรักต่างวัยนะ แล้วก็ถ้าใครที่มีแฟนอยู่แล้ว โอมองว่ารักต่างวัยที่เป็นอดีต เขาจะเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณแบบตีเนียนไม่เปิดเผย ไม่ได้แสดงตัว เขาอาจจะมีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วด้วยเหมือนกัน แต่ว่าคุณสองคนก็คือจะอยู่ด้วยกันไปได้แบบอารมณ์แบบก็คุยกันไปได้เรื่อยๆอย่างนี้มากกว่า ไม่ใช่ฉันชู้สาวอะไรแบบนั้นนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะทุกคน จบกันไปนะคะกับชาวกองที่2 อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกัลยาณมิตรช่องกัน ใครใจดีทำสแตมป์ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เรามาดูกันที่กองที่3ค่ะ คนที่คุณนึกถึง นึกหน้าถึงคิดถึงนะคะ คนที่คุณนึกถึงอ่ะ คนที่คุณคุยกำลังคบกำลังคุยนะคะ ใน 1-3 เดือนนี้มีโอกาสที่เขาจะชัดเจนกับคุณไหม มีโอกาสที่เขาจะคิดยังไงมาดูกันนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาตามความเป็นจริง ชาวกองที่3 ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องมีปุ่ม Super Thanks กับปุ่มขอบคุณใต้คลิปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกๆการสนับสนุนค่ะ ชาวกองนี้เนี่ยอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภมังกรกันเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่ผ่านมาตัวคุณเองค่อนข้างที่จะ มีเซนส์มีลางสังหรณ์ชอบดูดวงเยอะนะคะที่ผ่านมาเนาะ อาจจะชอบดูว่าใครคู่คุณคนนี้ใช่ไม่ใช่คนนี้เป็นยังไง บางทีก็เคยผิดหวังเสียใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่คุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นมีเสน่ห์สวยหล่อดูดี perfect อะนะคะแล้วก็มีเสน่ห์ดึงดูดมากๆนะ ค่อนข้างที่จะเหมือนโฟกัสในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินแหละเรื่องความรักความสัมพันธ์โอมองไม่ค่อยเห็นในเรื่องของการโฟกัสเท่าไหร่บางท่านเนี่ย ก็ เหมือนมีคุยกับคนทางไกลแต่ก็เหมือน เป็นการรอคอยกันมากกว่าที่จะได้เจอกันนะคะ ชาวกองนี้ อุ๊ย ชาวกองนี้นะคะใน 1-3 เดือนนี้คุณนึกถึงหน้าใครอยู่ มีโอกาสที่จะเป็นรักต่างวัย รักในวัยเรียนรักในวัยทำงานรักในวัยที่ เคยเจอกันในองค์กรต่างๆ เคยเจอกันในสถานที่ ต่างๆการให้ความรู้ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนมหาลัยในวัยเด็กในวัยเยาว์อะไรแบบนี้ค่ะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันด้วยนะ มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาเจอกันได้กลับมาพูดคุยกันและเขาจะ มีโอกาส คุยสร้างความสัมพันธ์มี passion ถามว่าชัดเจนไหมยังแต่จะเข้ามาศึกษาเชิงลึกกับคุณคือยังไม่ชัดเจนอะแต่คือเข้ามาหาคุณมากกว่าเดิมเรียนรู้คุยกับคุณมากกว่าเดิม แต่เขาคนนี้เนี่ยมองถึงอนาคตว่าอยากมีคุณเป็นคู่ชีวิตนะ อยากสร้างครอบครัว อุ๊ยทำไมความรู้สึกโอรู้สึกว่า มีใครคนใดคนหนึ่งเคยแอบรักกันมาสมัยก่อนแล้วคุณแบบสวยหล่อดูดีโดดเด่นมากแล้วมันเป็นพลังงานที่ แต่ก่อนใครเคยทำให้คนคนหนึ่งเสียใจแล้วมันต้องจบกันไปแล้วพอกลับมาคราวนี้เนี่ย มันดูมี passion ต่อกันมากๆแล้วมีเกณฑ์การที่จะแบบได้ไปเจอกันงานตามงานเลี้ยงงานพบปะสังสรรค์งานเลี้ยงรุ่นงานเลี้ยง รับน้องงานเลี้ยง อะไรแบบนี้ค่ะที่มันเป็นอยู่ในองค์กรแล้วพอกลับเข้ามาคุยกันมันจะดูแบบ มี passion ต่อติดกันแบบมากๆเลยอะ คือดูแบบ มันดูเป็นรักที่อายุต่างกัน หรือเขาจะหน้าเด็กกว่าคุณ หรือคุณอาจจะหน้าเด็กกว่าเขา มันจะดูมีความแตกต่างกัน แต่มันเป็นพลังงานของความรักเก่าๆกลับมา return ที่จะสร้างความรักบทใหม่ไปด้วยกันอะไรแบบนี้ค่ะ พิมพ์ 6161 เขาค่อนข้างอยู่กับคุณแบบมั่นคงนะเนี่ย โออะรู้สึกได้ถึงความรู้สึกแบบ คุณมีปัญหาคุณทักไปหาเขาเมื่อไหร่ คุณก็เจอเขาอะไรแบบเนี้ย ดูเขาเป็นที่พื้นที่ปลอดภัยอะ แต่ว่าโอรู้สึกว่า เขาจะน่าสงสารไหมคุณ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ โอเข้าข้างลูกดวงก่อนเสมอค่ะ พิมพ์รับพลังงานน้อมรับคำทำนาย 6161 นะคะ วันนี้โอลาไปก่อนชาวกองที่ 3 นะ สวัสดีค่ะ มาต่อกันกับชาวกองที่ 4 ใครใจดีทำ time stamp ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ เรามาดูกันกับชาวกองที่ 4 นะคะ ใครสนใจสนับสนุนช่องมีปุ่ม Super Thanks มีปุ่มขอบคุณใต้คลิปนะคะ ทุกคนค่ะ กดเข้าไปทำตามขั้นตอนได้เลย ขอบคุณมากๆค่ะ เรามาดูกันว่าใน 1-3 เดือนข้างหน้านะคะ คนที่คุณนึกถึง เขามีโอกาสที่จะจริงจังกับคุณบ้างไหม ชัดเจนกับคุณบ้างไหม ขอไพ่ตรงบอกความเป็นจริงนะคะ ชาวกองที่ 4 อย่าลืมกดติดตามเป็นกัลยาณมิตรกันนะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ ชาวกองนี้อาจจะเป็นชาวราศีกุมตุลเมถุน พฤษภมังกรกันนะคะ ชาวกองนี้เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย คุณน่าจะมีพลังงานเก่าๆ กลับมาพูดคุย ทำให้คุณใช้ความคิดวิตกกังวลในบางเรื่องในบางอย่าง บางคนแอบคบ แอบเจอ แอบคุย แอบส่อง แอบมองนะคะ มันดูเป็นช่องทาง มันเป็นโอกาสใหม่ๆ ที่เขาเข้ามาสานความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่มันมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะทุกคน ชาวกองนี้นะคะ ทุกคนค่ะ โอจะบอกว่า ใน 1-3 เดือนนี้เนี่ย คุณจะรู้ว่า เอากรณีแรกก่อนนะ ถ้าคุณน่ะมีแฟนอยู่แล้ว แล้วคุณคุยกับเขา ไม่คุณก็เขาน่ะจะเสียใจ และเขาจะเดินจากคุณไป <laughs> ลูกดวงทุกคนค่ะ คือเราจะเก็บเขาไว้ทุกคนมันไม่ได้นะคะทุกคน แต่ คือชาวกองเนี้ยโอรู้สึกว่า บางคนเจอความรักที่ผิดหวัง คนที่เขาไม่ใช่ภายใน 1-3 เดือนเนี้ย คุณจะเสียใจนะ แต่คุณจะเดินออกจากความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ตอบโจทย์ แล้วไปเจอความรักครั้งใหม่ที่มันมั่นคงมากกว่าเดิม เป็นผู้ใหญ่มากกว่าเดิม ทำให้คุณเรียนรู้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีมากกว่าเดิม อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างศาสนามาอยู่ในไทย หรืออาจจะเป็นคนต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน ต่างจังหวัดไกลกันมากๆนะคะ แต่มันจะมีอะไรบางอย่างที่ถ้ามันเป็นรักสามเศร้า ถ้ามันเป็นมีแบบพลังงาน 2-3 คน คุณจะได้รับรู้ภายใน 1-3 เดือน แล้วมันจะมีเกณฑ์ที่ได้เดินแล้วก็หลุดออกมาจากกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณน่ะมีพลังงานของเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุ้มครองอยู่ ทำผิดไม่ได้นะจ๊ะทุกคนจ๋า น้อมรับคำทำนาย 7474 นะคะ ชาวกองที่ 4 ขอให้ทุกคนโชคดีเจอความรักที่สดใสนะคะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ